สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามโค้งสุดท้ายของลุงจานเด้อนะครับ เพิ่นให้มาแล้วเด้อนะครับโค้งนอนบ่หลับลองไปติดตามว่าเพิ่นให้เน้นตัวใดให้วิ่งตัวใดโค้งสุดท้ายนี้ของลุงจานไปติดตามกันเลยครับ
ครับลุงจานครับ
อ่าหวัดดี
วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายของลุงจานเด้อนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ อืม รัฐบาลไทยลุงจานให้ชุดร่วมแล้วเนาะ
งานงานชุดร่วมกับโซ่กัน
ครับวันนี้ก็สิ ชุดร่วมเท่าไหร่บุแล้ว
<laughs>
มาห้ามกัน ชุดร่วมนะครับเพราะว่าก็ตามให้แล้วเนาะ ชุดต้องต้องหมดพอละนะครับ วันนี้ก็สิมา หาลุงจานโค้งสุดท้ายเนาะ โชว์ชุดร่วมลุงจานก่อนนะครับว่า ตัวไหนมาตัวใดตัวงวดนี้ตัวใดเด่นครับ
มันนี่ มันล่างมันเด่นศูนย์กับหนึ่งนั่นน่ะ
อืม อันนี้ชุดร่วมมันเนาะ
แต่บนเนี่ย แม่น
นะครับชุดร่วมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวค่อยเบิ่งไอ้ชุดตรงคัดให้เนาะ
แม่น
อันครับลุงจานคัดตัวใดต้องเบิ่งกัน
คือบนเนี่ยยังมาเก้าน่ะวิ่งเก้าน่ะ
ลุงจาน สิบ หนึ่งสค หกแปด
บนนี่วิ่งเก้าน่ะ
บน วิ่ง เก้าเนาะ
อืม หนึ่งสามเก้าตัวเดียวน่ะ
หืม
หนึ่งสามเก้า
อืมหนึ่งสามเก้า ตัวเดียวเลย
แม่นก็สามเก้าหั่น
เออเห็นตัวนี้แล้วสัน
อืม
ตัดบ่
ก็สามเก้าหั่นละ
สามเก้าเนาะ
อืม
ตัดบนในสามเก้า
แม่น ล่างก็วิ่งศูนย์กับหนึ่ง
อืม
ศูนย์เจ็ด วิ่ง ศูนย์เจ็ดแล้วก็ หาหนึ่งนะกันกันกันหาหนึ่ง
อืม
เออเท่านั้นแหละ
สับนี้แล้วครับ
หามันบ่ออกเลขเล่ามือแรง
ไปเล่าอ่ะ เอา
บ่มันนั่นได้น้ำขีนคากน้ำนะ
บอลเลขอันนี้ไหม
ฮะ บ่อันกันมานี่คือว่ามันได้หนึ่งศูนย์กับหนึ่งกันวะ
อืม
ก็เลยจับแต่ศูนย์ใส่ ตัวเดียวนะ
อืม เอาไงมากที่ตัวเดียวเลือกล่าง
ล่างก็ศูนย์เจ็ดนั่นล่ะ
ศูนย์เจ็ดตัวเดียว
เออ
หาหนึ่งไหนมั้งครับ
หาหนึ่งคือมันเฮาวิ่งศูนย์กับหนึ่งกันวะ
อ๋อ
ก็เลยจับหาใส่น้ำ
อ๋อหาหนึ่งเนาะ
ตัวหนึ่งตัวกันนะจับใส่หนึ่งนะ
ครับ โค้งสุดท้ายคัดคักแล้วเนาะลุงเนาะ
เออ ก็วงไว้เลยศูนย์เจ็ดกับสามเก้า
เออ โอ้เปิดจังๆเลยเนาะ
เออ
หน่อยตัวกันเนี่ย เรามาลุงจานเด้อนะครับสำหรับ ในทางลุงจานโค้งสุดท้ายเนาะอืม หมอรวยก็ตามให้เนาะเป็นโค้งสุดท้ายเอามีเวลาเบิ่งอยู่ดอกมื้ออื่นทัดเนี่ยเนาะลุง
ท่าน
ท่านในลาเนาะ
มื้ออื่นก็สามเอ็ด
เออ
เฮือรางวัลที่หนึ่ง
โอ้เนาะท่านเนาะ
เออท่านท่าน
ถือว่าบ่เวลาดอกเนาะโค้งสุดท้ายโค้งนวลมารับเด้อสำหรับลุงจานเด้อนะครับ
เออ แม่น
อืม เป็นแนวทางด่วนๆนะครับมาแบ่งปัน
ว่า
เพิ่นให้วิ่งเก้ามานะครับจับคู่ให้หนึ่งสามเก้า สามเก้านะครับตัดตำหนิเป็นเลขบนเนาะ ชุดล่างนี่ศูนย์กับหนึ่งนะครับจับให้คู่คือศูนย์เจ็ดกับหาหนึ่งตัวเน้นนะครับมีสามเก้าบนศูนย์เจ็ดล่างเนาะแต่ว่าระวังบนระวังล่างแน่ก็ดี
แม่น แม่นก็เฮาก็อย่าตรงให้หลาย
<laughs> เรียกมาหลายตัวไหมลุง
<laughs> เออ
อืม เรียกหลายตัวเขาก็สิบ่ว่าเนาะ
เออ
อืม
หยัง
ท่านมาเบิ่งพญาท่าน เบิ่งพญานั่นน่ะ อ่ะนะครับกำลังถ่ายพอดีพญาเอิ้น มันสิเขาเฮียนล่ะเข้าพญาเขาเฮียน เอานะครับ อ่ะช่วยตัวเลขเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเพราะเวลานะครับ ลุงคือว่าอันเดี๋ยวโซ่จังหน่อยก็ได้
นะ
ลุงว่าเหล็กเหล้าลองสูบเหล็กเหล้าเบิ่งเถอะ
ลองเฮ็ดเบิ่ง
ก็ว่าเอาไก่ย่างมาเลย
สามงวด ย้อนหลังมันสิพลาดงวดหนึ่งแต้มหนึ่งนะ
เจ้หลายตัวว่าเฮ็ดน่ะ
แต่หลัก ฮะ
เฮ็ดหลายตัวว่า
ว่ามันมีแค่สองตัวคันไปกลับกับสี่เท่านั้นล่ะ
โอ้ไปครับซีครู
เออ
โอ้ไปครับซ้ำ
ไปกลับเด้อนี่จังได
แสดงว่าเลขเลข คู่เดียวตัวนี่เลขสองคู่
สอง สองคู่เท่านั้นน่ะ
โอ้ซุ่มเลขล่างมันเนาะแต่ว่า
เออคือว่า คือว่าล่าสุดของหันได้เก้าห้ากับห้าสองมันว่า
อืม
มันมาออกสองห้าล่างอะนะ
ครับ
เออมันมันได้กลับอยู่
อืม
อืม
สี่ศูนย์เหรอเขา
สี่ศูนย์นี่เข้าตรงๆ
อืมไม่ไม่ไม่
ถ้าแต่อันสี่เก้าล่ะมันเป็นสามเก้า
เดี๋ยว ครับ
อืม
โอ้แสดงว่าลุงจานก็เริ่มซุ่มให้เลขเล่าแล้ว
ลองเฮ็ดเบิ่งนะ
ลองกันเนาะ
ลองซื้อเบิ่งนำนะ
ครับเอานะครับเมื่อนี้ตัวไหนครับเมื่อนี้
<laughs> ฮะ
ขึ้นสามสิบมีตัวไหนเฮ็ดไว้เอาลองให้พี่น้องเบิ่งก่อนลงหน้า
มันมี ห้าหนึ่งกับหนึ่งแปด
หาหนึ่งกับหนึ่งแปดเนาะ
เออเฮ็ดไว้ก็กลับเอาล่ะ
เลขเล่ามื่อนี้
แม่น
มองดูอาจจะไปลงเด้อนะครับแต่ว่าบอกให้ฟังหานแมน
อืม
เดี๋ยวเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดไปสามงวดสี่งวดว่ามันเข้าดีอยู่
เพราะมันกำ
อืม
กำลังหัดเฮ็ดบ่ทันได้เออ
กำลังหัดเฮ็ดเนาะ แล้วได้โชว์แต่ว่าก็สิเว้าให้ฟังซื่อ
แม่น
หามีโชว์กันเนาะ
แม่น
หาว่าเออลุงจานเคยเข้าตัวหาได้ติดตามเนาะนะครับ
เออ
ผมเลยฝากไว้ซื่อดอกนะครับแต่ว่าคงบ่ได้โชว์ตรงมือดอกอืมแต่ว่ารัฐบาลไทยนี่มาแล้วเด้อนะครับวันที่หนึ่งเนี่ย ตามนี้นะครับหนึ่งสามเก้าสามเก้านะครับเลขวิ่งเก้านะครับ
ชุด
ล่างศูนย์หนึ่ง นะครับจำไว้ศูนย์เจ็ดกับหาหนึ่งสามีเด้อนะครับเลขลุงจันทร์ผู้ใดมีทุนกับเล่นบนล่างเนี่ยเนาะสลับเนี่ยเนาะ
แม่น
เฮ็ดเล่นตะบนซื้อตะบนอะไรก็บ่ดีนะครับ
อย่าอย่าบักได้บางนั่งเลย
ครับผมเอานะครับขอบคุณลุงจันทร์หลายๆ อืมหามาเอาเรื่องราวต่อ
คือ มันเฮ็ดมา สามงวด
หาเทศเรียกเล่าเนี่ย
เออเฮ็ดมาเบิ่งงวดแรกเขาสี่ศูนย์ศูนย์สี่มันนั่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
บาดนั้นวะงวดสองมาว่าสิเฮ็ดซื้อนำเขา เขาก็ลองมันก็น่าวะ บาดนี้เขาก็บ่มาหรอกว่าได้เฮ็ดไว้มันเป็นสามเก้ากับเก้าหก
อืม
ผันมันมันออกสี่เก้าบาดน่ะ
อืม
งวดต้องหันเฮ็ดไว้อีก งวดต้องหันก็เฮ็ดได้เก้าห้า กับห้าสองก็เว้าสู่ให้ดีฟังอยู่
อืม
ว่ามันสิออกว่าเลขข่อยเว้ากันน่ะ
เออเออ
บัดมันก็มาออกสองห้าล่างอยู่
อืมแต่ว่าเฮ็ดรับงวดเขาสองรุดหนึ่ง
แม่นรุดก็รุดแต้มเดียวนึงเนาะ
รุดกับรุดมาหลายแต้ม รุดแต้มเดียวเนาะ
เออ คืองวดนี้ล่ะ ก็ได้แค่สองตัว
เอางวด งวดที่สามสิบนี่ลุงว่าตัวใดก่อนลุงเห็น
ห้าหนึ่งกับหนึ่งแปดน่ะ
หาหนึ่งก็หนึ่งแปดเบิ่งซอยกันเด้อนะครับสิออกบ่
เออ มันมันไม่ได้สองตัวเท่านี้ล่ะ
เนาะ ครับก็สิลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวให้ลุงจานเฮ็ดจักสามสี่ห้าหกงวดกินงวด
เออ แมนแมน
เดี๋ยวจะมาลงให้
เออมันบ่ทันได้ลึง
ให้เพิ่นชินคุณชิน
เออ
การที่ศูนย์เหมือนกัน
แมนแมน
หาเขาเล่าแม่นๆหน่อยว่าอย่ามาลงเลยบัดนี้เนาะ
เออ แล้วมันบ่ได้หลายตัวนะ
ครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็เด่นดีอยู่ทั้งช่องก็ได้เล่าก็ได้เนาะ
เออ มาซ่อมมึงแล้วคันผู้ซื้อในนั้นมันก็บ่ได้ลงทุนหลายปานใดนะ
แม่นแม่นครับ
ห้าบาทสิบบาทมันก็ได้แล้ว
เอาก็เลยบอกสุฟังสุดอกครับพี่น้องคืออยากมักเล่าเนาะเพิ่นเนาะ
แม่น
ถ้ามักจังไดเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดซุ่มจักสาม สี่ห้าหกงวดเนี่ย
เออเดี๋ยว
เขาดีเพิ่นก็สิลงให้เนาะ
เดี๋ยวสิเริ่ม
อ่ะตามนี้เด้อนะครับ สรุปเลขไทยเนาะนะครับเรื่องเขาไทยเด้อบัดนี้
นี่ละ ชุดนอนบ่หลับ
ชุดนอนมารับเด้อนะครับ
<laughs>
วิ่งบนเก้านะครับให้ว่าหนึ่งสามเก้าวงสามเก้าเด้อครับเลขบนชุดล่างศูนย์กับหนึ่งนะครับ วิ่ง นะครับจับให้ศูนย์เจ็ดกับหาหนึ่ง เพิ่นว่า ซื้อบนซื้อล่างเล่าเนี่ยนะครับเพิ่นก็แยกให้ดอกแต่ว่าอย่าบักได้บักนั่นหลายเนาะเรื่องมันหน่อยตัวอยู่
แม่น
เอาให้โชคให้มานะลุงจานเด้อนะครับผมคุณลุงจานลายที่แบ่งปันในทางดีๆฟ้าวอย่างนี้ที่อะไรฟ้าวมาลงให้เนาะ นะครับ ตามนี้เด้อนะครับ อืม ถือว่าโค้งสุดท้ายเนาะมารับเนาะลุงจานเนาะ
แม่นเห็นบ่งวดของหันมันเลี้ยงไปลงล่างเนี่ยหกสองสองหกน่ะแม่นว่า
ครับผม เออ ครับเอาก้อนเขาเนาะ
เออ
เอาของลุงจานหลายเด้อนะครับจุกๆนอนครับสวัสดีครับ
อ่าอ่า